น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ อิมินา Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟัง ในหัวข้อ เคล็ดลับเก็บเงินก้นถุง ด้วยเลขท้ายธนบัตรตามปีเกิด พร้อมท่องพระคาถา การเรียกเงิน เรียกทรัพย์ มีเงินใช้ไม่ขาดมือ ลองทำดู รับรองว่าชีวิตดีขึ้นแน่นอนค่ะ เรามารับชมรับฟังกันนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังด้วยนะคะ ซึ่งจะมีอะไรกันบ้างนั้นมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เคล็ดลับเก็บเงินก้นถุงง่ายๆ ที่จะช่วยเสริมโชคลาภในการเรียกเงิน เรียกทรัพย์เข้ากระเป๋าสตางค์ตามปีเกิดนักกษัตริย์ไทย เพื่อช่วยทำให้เพิ่มพูน เงินทองประสบความสำเร็จในชีวิต จะมีความโชคดีมีชัยกว่าคนอื่นเป็นไหนๆ เลือกธนบัตรเงินก้นถุงตามปีเกิด ปีชวด เหนื่อยกับงานที่ทำอยู่จะต้องพยายามทำให้มากกว่าคนอื่นเขา การเงินในช่วงนี้ก็ไม่ดีสักเท่าไหร่ จะต้องหยิบยืมคนรอบข้าง ความรักไม่หวานชื่น แต่หลังจากในช่วงนี้ทุกๆอย่างที่ได้กล่าวมานั้น ก็จะเปลี่ยนไปจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ให้อดทนและพยายามทำต่อไป ควรที่จะพกแบงค์20 เลขท้ายลงท้ายด้วยเลข 7 จะช่วยให้คุณมีโชคลาภที่ดีเข้ามาหา ปีฉลู ช่วงนี้เหนื่อยหน่อยกับเพื่อนร่วมงานที่ไม่ดี คอยมองคอยจ้องอยู่ตลอดเวลา ทุกวันนี้ทำงานก็เพื่อครอบครัว คนในครอบครัวเท่านั้น ถ้าไม่ติดตรงนี้ตัวคุณเองก็คงจะลาออกไปตั้งนานแล้ว ทำความดีเข้าไว้ในช่วงนี้อย่าเก็บคำพูดของคนอื่น อย่าไปเก็บปัญหาของคนอื่น มาใส่ไว้กับตัว ให้พกธนบัตรใบละ50 บาทที่ลงท้ายด้วยเลข2 ปีขานแนะนำว่าอย่าไปใช้คำพูดที่แรงมากจนเกินไป จะกลายเป็นเกินแก้ หากอยากแก้ไขก็ให้ปรับเปลี่ยนซะตอนนี้ ดวงของคุณนั้นกำลังขึ้น และก็ดียิ่งขึ้นไป การเงินการงานกำลังเข้ามา ระยะเวลาไม่นานจะมีบ้านเป็นของตัวเอง ให้พกธนบัตรใบละ20 บาท ที่ลงท้ายด้วยเลข 5 จะเสริมโชคลาภ ปีเถาะเริ่มรู้สึกว่ามีความท้อแท้และเหนื่อยใจ เหนื่อยกับงานที่ได้ทำซ้ำๆอยู่แบบนั้น ไม่ได้พัฒนาและไม่ได้เติบโตไปในทางไหน หาเวลาว่างสักนิดในการทำธุรกิจเล็กๆ การขายของ ของกินของใช้ทั่วไป คุณกำลังจะมีโชคดีในด้านค้าขาย ให้มีความขยันขันแข็ง และมีความหนักแน่น ดวงกำลังจะมา ให้พกธนบัตรใบละ100 บาทที่มีตัวเลขลงท้ายด้วยเลข6 ปีมะโรงกำลังหมดหวังในสิ่งที่ทำอยู่มานาน แต่อย่าเพิ่งท้อแท้ไปกับการกระทำของคุณ สิ่งที่คุณได้ทำนั้น จะให้ผลที่ดีในไม่ช้านี้ การเงินกำลังจะดีขึ้น และดีขึ้นอยู่เรื่อยๆ ความรักก็จะดีขึ้นเช่นกัน ให้พกธนบัตรใบละ50 บาทที่ลงท้ายด้วยเลข3 ปีมะเส็ง โชคลาภที่ดีไม่มีมาตั้งแต่2 ปีที่แล้ว คุณมักจะเหนื่อยกับงานที่ทำอยู่ มีปัญหาเรื่องเงินอยู่บ่อยๆ รายจ่ายมักจะมีมากกว่ารายรับเสมอ แต่หลังจากช่วงสิ้นปีนี้เป็นต้นไป ชีวิตของคุณจะดีขึ้นแบบพลิกผันขึ้น ขึ้นอยู่เรื่อยๆ ควรพกธนบัตรใบละ100 บาทที่ลงท้ายด้วยเลข4 ปีมะเมีย ดวงของคุณเองเป็นคนที่มีความโชคดี และจะดีต่อไปเรื่อยๆ ยังคงเป็นแบบนี้อยู่เรื่อยๆไป เรื่องที่น่าเป็นห่วงก็คือ ในเรื่องของสุขภาพ คุณเองไม่ค่อยที่จะออกกำลังกายเท่าไหร่ จะเสริมความโชคดียิ่งขึ้นไปด้วยการพกธนบัตรใบละ20 บาท ที่ลงท้ายด้วยเลข6 ปีมะแม ในช่วงของการเงินที่ค่อนข้างจะดีมากๆเลย แต่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยกับคนรอบข้างมากกว่า ไม่ต้องเป็นห่วงไป เดี๋ยวก็จะผ่านไป ไม่ต้องเก็บมาคิดให้ปวดหัว ควรพกธนบัตรใบละ50 บาทที่ลงท้ายด้วยเลข1 ปีวอกระยะเวลา 3-5 ปีที่ผ่านมานี้ มักจะเหนื่อยกับการใช้ชีวิตมากๆ หันไปทางไหนก็ไม่มีคนคอยช่วยเหลือ ไม่ค่อยหาทางออกที่ดีได้สักเท่าไหร่ แต่คุณก็ผ่านพ้นมันไปได้ หากใครที่กำลังท้อแท้หลังจากสิ้นปีนี้เป็นต้นไป คุณจะเปลี่ยนจากหลังมือเป็นหน้ามือ ชีวิตจะดีขึ้นอยู่เรื่อยๆ การเงินจะดีขึ้น ปีหน้ามีเกณฑ์ได้บ้านหลังใหญ่โต ควรพกธนบัตรใบละ20 บาทที่ลงท้ายด้วยเลข4 ปีระกาทำงานเหนื่อยหน่อย แต่ได้เงินที่เพิ่มขึ้นช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีเลยทีเดียว ใครที่กำลังจะเสี่ยงโชค จะได้รับโชคลาภจากตัวเลข ชีวิตจะเปลี่ยนไป ให้พกธนบัตรใบละ 20 บาทที่ลงท้ายด้วยเลข 9 ปีจอเป็นคนที่พูดน้อยแต่ต่อยหนัก พูดอะไรออกไปไม่ค่อยคิดเท่าไหร่ การเงินในช่วงนี้ดูพร่องไปจากเดิม จะหยิบจ่ายใช้สอยอะไรก็ต้องระวังเป็นพิเศษ แต่อย่าห่วงเลย โชคของคุณในปีหน้าจะดีมากๆ การเงินจะดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ควรพกธนบัตรใบละ 100 บาท ลงท้ายด้วยเลข 0 ปีกุลใช้จ่ายที่เกินตัวมีเท่าไหร่ก็ใช้หมด ไม่ค่อยรู้จักเก็บเงิน ทำให้ไม่พอใช้แล้วก็เป็นทุกข์ ให้เริ่มใหม่เปลี่ยนความคิดชีวิตของคนในปีหน้า จะดีขึ้นกว่านี้มากๆ จะมีโชค มีเงินเก็บมากขึ้นกว่าเดิม ควรพกธนบัตรใบละ 50 บาทที่ลงท้ายด้วยเลข 4 จากนั้นพับเป็นสามเหลี่ยมตั้งนะโมสามจบ แล้วท่องคาถาเรียกทรัพย์ เรียกเงินหลวงพ่อเสือดำ ดังต่อไปนี้ นะโมพุทธัสสะ มะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิละโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธโยพุทธัสสะ เอหิมะมะ เอหิมะมะ เอหิมานิมา ภาพะ ลาภะ มาหาข้าพเจ้า เท่านี้ก็สามารถช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับเรามากขึ้น อีกนิดก็ยังดี แต่คนเราจะร่ำรวยได้ต้องขยันทำมาหากิน และรู้จักใช้รู้จักเก็บที่สำคัญต้องประกอบอาชีพที่สุจริต ไม่เบียดเบียนใคร และแบ่งเงินทำบุญ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับผู้ยากไร้ ตามโอกาส เท่านี้เงินก็อยู่กับคุณไปได้นานๆอย่างแน่นอนค่ะ ขออนุโมทนาบุญ และกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่าน ที่ให้คติธรรมและข้อคิดในการดำเนินชีวิต และกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ได้รับฟังคลิปนี้ คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองทุกท่านค่ะ สาธุ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ